อัปเดตฝากเงินที่ไหนให้ผลตอบแทนสูง เดือนมีนาคม 2566 ซึ่งคอนเทนต์นี้ผมอยากให้ท่านดูนะครับว่าหากท่านมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วอยากจะเอาไปไว้ฝากนะครับ ฝากจริงๆนะก็คือเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยไม่ใช่การลงทุนนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นที่ที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ อย่างเช่น ธนาคารก็จะมีแบบฝากประจำแล้วก็ฝากดิจิตอลนะครับ แล้วก็พวกสลากต่างๆนะครับ แล้วก็ประกันแบบออมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันครับ จากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ .com นะครับ ตอนนี้ 7 อันดับเงินฝากปลอดภาษี 2566 จ่ายดอกเบี้ยสูง อันดับหนึ่งตอนนี้ยังเป็นของกรุงไทย KTB Zero Tax Max ที่ให้ 2.40 ถึง 2.65% นะครับ มาดูนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือจะต้องฝากระยะเวลา 24 เดือนอยู่ที่ 2.40% และ 36 เดือนนะครับ 2.65% ซึ่งจะมีวงเงินขั้นต่ำสูงสุดด้วยนะครับ ก็คือ 1,000 ถึง 16,500 บาทนะครับ แต่สำหรับคนที่มีเงินเยอะๆนะครับ อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่านี้มันมีข้อจำกัดเรื่องเพดานด้วยนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่มีเงินฝากเยอะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะครับ ว่ายังตอบโจทย์อยู่หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือ เป็นบัญชีแบบดิจิตอลนะครับ ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับว่าเป็นการเปิดบัญชีแบบดิจิตอลที่เปิดผ่านแอป แล้วก็เอาเงินฝากเข้าไปเลย ซึ่งแบบนี้จะได้ผลตอบแทนที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ข้อมูลนี้นะครับจากเพจติดโปร PRO addic นะครับ ต้องขอขอบคุณเพจนี้ด้วยนะครับ อัปเดตดอกเบี้ยเงินฝากดิจิตอลปี 2566 ฝากเงินที่ไหนคุ้มมีเงื่อนไขอะไรบ้าง มาดูอันที่สูงสุดดูนะครับ ก็คือ LH Bank Be Your Max ครับผมให้อัตราดอกเบี้ย 6% เลยนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขเงินฝากไม่เกิน 10,000 บาท 10,000 บาทแรกให้ 6% แต่ถ้าพ้นจากนี้ได้ 0.5% นะครับจ่ายดอกเบี้ย 2 ปีต่อครั้ง อันต่อมานะครับของเกียรตินาคินนะครับดิมเซฟให้ 3% นะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขเหมือนกันมีเพดานอยู่ที่เงินฝากไม่เกิน 30,000 บาทให้ 2 ครั้งต่อปี ส่วนอันอื่นๆนะครับ จะสังเกตนะว่าเนี่ยจะมีพวกเพดานตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วบางอันนะครับ1ล้าน2ล้านให้ 1.6 ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน2ล้านให้ 1.5 เนี่ยครับ มีประมาณนี้ ซึ่งมันมีเงื่อนไขเรื่องเพดานอีกแล้วนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็คือเรื่องของสลากนะครับ สลากที่อยู่ตามธนาคารต่างๆนะครับ ถ้าลองไปดูนะครับ มันจะมีสลากบางประเภทเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนต่ำแต่ว่ามีการลุ้นโชคด้วย ท่านลองไปดูนะครับว่า เอ๊ะ แบบนี้ท่านถูกทุกงวดหรือเปล่า หรือว่าถูกแค่บางงวด หากใครเคยซื้อก็จะรู้ดีนะครับ หรือหากไม่เคยซื้อลองไปถามคนที่เคยซื้อนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าผมมีไอเดียเรื่องนี้นะครับ หากท่านอยากจะเอาเงินไปไว้ที่สลากจริงๆ ท่านลองไปคลิกวิดีโออีกอันนึงนะครับ ซึ่งผมทำเนื้อหาไว้แล้วครับว่าหากท่านเอาเงินก้อนนี้ไปลงที่สลากเนี่ยท่านจะได้อะไรบ้าง แต่หากไปลงที่ประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ท่านจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวท่านลองไปดูนะครับอันต่อมานะครับเป็นประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำแผนนี้ครับ แผน Rapid Life Earn 3/1 ครับ แผนนี้ให้ผลตอบแทนรับเงินคืนนะครับ ปีละ 2.75% ทุกปีตลอดระยะเวลา 3 ปี ซึ่งมันเทียบเท่ากับการฝากประจำระยะเวลา 36 เดือนนะครับ มันจะชนกับตัวของ KTB Zero Tax Max ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง KTB Zero Tax Max ตัวนี้นะครับ ให้ดอกเบี้ย 36 เดือนอยู่ที่ 2.65% ต่อปีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Earn 3/1 จะให้ 2.75% ต่อปีครับผม แผนนี้เข้าใจง่ายครับ คือรับเงินคืน 2.75% ทุกปีนะครับ ปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีสุดท้าย รับทุนกลับคืนและพร้อมกับผลตอบแทนงวดสุดท้ายนะครับชำระเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายทุกเดือนเหมือนการฝากประจำนะครับ ซึ่งผลตอบแทนนี้นะครับจะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ และเนื่องจากมันเป็นประกันชีวิตนะครับ มันจึงมีความสามารถในการคุ้มครองชีวิตด้วยอีก 105% มาดูตัวอย่างครับ รับผลตอบแทนทุกปี 2.75% ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ปีสุดท้ายรับ 102.75% นะครับ คุ้มครองชีวิตตลอด 3 ปี 105% ตัวอย่างครับ อย่างเช่นหากเราทำที่ทุนประกัน 1 ล้านบาทนะครับ ท่านจะได้รับผลตอบแทนปีละ 27,500 ต่อปีนะครับ ซึ่ง 3 ครั้งจะเท่ากับ 82,500 บาทครับผม และจะคุ้มครองชีวิตนะครับ ทั้งหมด 3 ปีตามระยะเวลาของสัญญานะครับ ที่ 1,50,000 บาท หรือว่า 105% แผนนี้นะครับทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันถึง 80 ปีนะครับ โดยไม่ต้องตรวจและตอบคำถามสุขภาพสำหรับอายุถึง 65 ปี แต่หาก 66 ปีถึง 80 ปี จะต้องมีการตอบคำถามสุขภาพอย่างสั้นนะครับจำนวนเงินประกันภัยขั้นต่ำของแผนนี้นะครับ 200,000 บาทครับผมมาถึงตรงนี้นะครับท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะบริษัท Rabbit Life เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังคร่าวๆนะครับบริษัท Rabbit Life นะครับก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2540 ครับแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ชื่อ Rabbit Life นะครับชื่อบริษัท Advanced Assurance ซึ่งมีการทำธุรกิจมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี 2565 เนี่ยเข้ามาอยู่ในเครือ BTS Group นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นบริษัท Rabbit Life ประกันชีวิตครับผมซึ่งบริษัท Rabbit Life เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ BTS Group ซึ่งทำธุรกิจหลายอย่างตามที่เห็นในภาพนี้เลยครับแต่ท่านก็คงมีความกังวลใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ หากมันเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่นบริษัทล้มขึ้นมา ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับ ผมเล่าให้ฟังว่าบริษัทประกันชีวิตนะครับ จะถือใบอนุญาตคนละใบกับทางประกันวินาศภัยนะครับ ท่านต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าอันนี้คือประกันชีวิตนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ว่ามีข่าวล้มกันบ่อยๆคือประกันวินาศภัยใบอนุญาตคนละอย่างกันนะครับ โดยประกันชีวิตเนี่ยจะมีกองทุนกองทุนหนึ่งชื่อว่ากองทุนประกันชีวิตนะครับ ซึ่งจะมาคุ้มครองเรื่องแบบนี้อยู่ก็คือ หากเกิดเหตุอันไม่คาดฝันอย่างเช่น บริษัทถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาต กองทุนนี้ก็จะมาทำหน้าที่แทนทันทีครับ โดยให้เราเป็นเจ้าหนี้นะครับ และกองทุนนี้ก็จะชำระหนี้ให้เราตามกรมธรรม์ครับผม โดยกองทุนประกันชีวิตเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคปภ.นะครับ หรือคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ ซึ่งอยู่ under หรือว่าใต้ของกระทรวงการคลังอีกทีนึง ซึ่งแน่นอนครับ ภาครัฐเข้ามาให้การดูแลครับ ดังนั้นวางใจได้ครับ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยกองทุนประกันชีวิตก็จะเข้ามา take action ทันที สุดท้ายนะครับ หากท่านสนใจที่จะเอาเงินของท่านเนี่ยมาออมไว้ที่แผน Earn 3/1 ของบริษัท Rabbit Life นะครับ ท่านติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับ ผ่านไลน์นะครับ @isara724 หรือว่าโทร 086-689-6894 นะครับ ผมแอบกระซิบบอกนิดนึงนะครับว่าแผน Rabbit Life Earn 3/1 เนี่ยกำลังจะปิดรับในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านรีบตัดสินใจรีบติดต่อมาหาผมโดยด่วนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ในการออมเงินครับผม ผมต้อมอิสระประกันภัยนะครับ เป็นนายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิตของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์และศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ครับ ซึ่งผมจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการประสานงานให้ท่านได้ทำประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยเนี่ยตามบริษัทต่างๆที่เห็นในรูปนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ หากสนใจติดต่อมาหาผมเลยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ